เจ้าหนี้อุ้มลูกหนี้เนี่ยไปเรียกค่าไถ่แล้วก็บีบให้ใช้หนี้นะครับ 200,000 บาท ลูกสาวเจ้าของหนี้นะครับอ้างว่าอย่างนี้ครับว่าเพราะว่าเกิดบันดาลโทสะทวงหนี้เนี่ย10 ปีไม่ได้เลยสักบาทเดียว เอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับ จากกรณีที่นางสาวสสิธรนะครับอายุเนี่ย54 ปีถูกกลุ่มคนร้ายเนี่ยจำนวน 4 คนฉุดขึ้นรถกระบะนะครับจากบริเวณหน้าบ้านพักของตนเองต่อหน้าลูกและก็หลาน 3 คนที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณสัก 11:30 น.ของวันที่ 8 กันยายนในพื้นที่อำเภอชัยวรนะครับจังหวัดอุดรธานีเบื้องต้นครับญาติของผู้เสียหายเนี่ยได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.ชัยวรนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำการสืบสวนและให้การช่วยเหลือจนกระทั่งทราบว่าอย่างนี้ครับว่าจากการอุ้มไปทวงหนี้นะครับแล้วก็มีการต่อรองเรียกค่าไถ่เนี่ยให้มีการชดใช้เงินเนี่ยจำนวนทั้งหมด 170,000 บาทนะครับแล้วถึงจะปล่อยตัวนะครับความคืบหน้านะครับเมื่อเวลาประมาณสัก 18:30 น.ของวันที่ 9 กันยายนครับตำรวจชุดสืบสวนนะครับได้ทำการจับกุมผู้ต้องหามาที่สภ.ชัยวรนะครับประกอบด้วยนางสาวจิระนะครับปียานะครับอายุเนี่ย36 ปี และก็นายบรรพตนะครับอายุ 40 ปี นายฤทธิชัยอายุ 31 ปี และก็นายเพยานะครับอายุ 42 ปี พร้อมด้วยรถของกลางก็คือรถกระบะแคปนิสสันนาวาร่านะครับสีส้มที่ใช้ในการลักพาตัว และก็ยังมีรถเก๋งนะครับยี่ห้อ Honda Jazz สีดำนะครับของนายเพยาด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจได้นำตัวเข้ามาควบคุมในห้องฝากขังของโรงพักโดยจะมีการสอบปากคำผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากจะต้องมีการสอบปากคำนางสาวสสิธรนะครับอายุ 54 ปีก่อนเป็นผู้เสียหายที่ถูกอุ้มไปเนื่องจากเนี่ยมีบาดแผลที่บริเวณใบหน้าแล้วก็มีรอยฟกช้ำบูดบวมนะครับแล้วก็ในบริเวณนี้นะต้องนำตัวเนี่ยนะของผู้ต้องหาเนี่ยเข้าห้องขังผู้สื่อข่าวครับระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพาผู้ต้องหาเนี่ยเข้าห้องขังนะครับก็ได้มีการสอบถามนางจิระปิยานะครับได้กล่าวว่าอย่างนี้ครับว่าที่ลงมือลงไปต้องลักพาตัวเนี่ยเนื่องจากตนเองเนี่ยนะครับแม่บ้านเนี้ยนะครับเป็นลูกหนี้นะครับมาเกือบ10 ปีแล้วและก็ไม่ยอมที่จะใช้หนี้เลยจนตนเองเนี่ยมีการมาทวงถามให้ชดใช้หนี้เนี่ยนะครับก็ถูกบ่ายเบี่ยงทำให้เกิดบันดาลโทสะแล้วก็เกิดความโมโหนะครับที่ถูกด่าถึงบุพการีนั่นเองจึงได้ลงมือครับทำร้ายร่างกายนะครับนางสาวติ๋มนางติ๋มเนี่ยนะครับคนเดียวโดยนายบรรพตนะครับและกับพวกอีก2คนเนี่ยยอมรับว่าอย่างนี้ครับว่าได้มีการลงมือลักพาตัวนางติ๋มเนี่ยจริงนะครับและก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางติ๋มเลยนะครับแต่อย่างใดนะครับต่อมาครับนางแดงนะครับซึ่งเป็นแม่ ของนางติ๋มเนี่ยได้เดินทางมายกมือไหว้ขอบคุณพันตำรวจเอกนะครับรัฐพลชัยนะครับ เพนสงครามนะครับผู้กำกับของสภ.ชัยวรครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆนายนะครับที่ได้รับการทำการช่วยเหลือลูกสาวของตนจนกระทั่งปลอดภัยนะครับโดยนางแดงเนี่ยถึงกับน้ำตานะครับคอเบ้าเลยทีเดียวแล้วก็จะก้มลงไปกราบเท้าผู้กำกับของสภ.ชัยวานนะครับแต่ว่าแหมตำรวจก็ต้องประคองขึ้นมานะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ตำรวจก็พูดครับว่าตำรวจนะครับมีหน้าที่เนี่ยต้องรับใช้ประชาชนอยู่แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการอุ้มนะครับเนื่องจากเจ้าหนี้ลูกหนี้นะครับไม่ชดใช้หนี้มากว่า10 ปีเจ้าหนี้เลยมาใช้วิธีในการอุ้มตัวไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจของชัยวรครับสามารถควบคุมตัวได้ยกแก๊งไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
เขาติดหนี้เรามานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะพี่
เขาไม่ใช้เหรอหรือยังไงอะครับ
ก็ไม่เคยใช้เลยค่ะเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
แต่คนที่ติดเงินคือน้องสาวเขาไม่ใช่ตัวเขาใช่ไหมแล้วทำไมเราต้องไปทำร้ายเขาอะครับพี่
ใช่ค่ะ ก็พี่เขาพูดไม่ดีกับหนูค่ะตอนนั้น เขาก็ด่าพ่อกับแม่หนูไว้ด้วย
เขาด่ายังไงอะครับ
เขาเคยพูดไม่ดีแล้วพ่อกับแม่หนูมาถามหา
เราแค้นเหรอครับพี่
ไม่ค่ะไม่ได้แค้นค่ะหนูแค่บันดาลโทสะเฉยๆค่ะ
บันดาลโทสะแล้วที่เอาตัวเข้าไปนี่คือเราตั้งใจให้เขาถึงแก่ชีวิตเลยไหมหรือว่าแค่
ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
อยากได้เงินคืนเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่กลัวความผิดเหรอครับจับคนไปแบบนี้ครับ
หนู กับพี่หนูคุยกันกับพี่เขารู้เรื่องแล้วค่ะเพราะว่าพวกหนูไม่ได้มีเจตนาจะ
เห็นมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าด้วยเราทำยังไงพี่เขาครับพี่
คืนนี้ไม่ได้หลับได้นอน
อืมครับผมครับ
นะครับใช้เวลา 28 ชั่วโมง
ขอบใจหลายๆ
อืม
นะครับ
ทุกภาคเด้อ
ก็ต้องขอทีมงานขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับที่
สาธุสาธุทุกท่านทุกภาคทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ
ช่วยกันปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ตัวประกันปลอดภัย ตอนนี้ก็คือส่งตัวประกันไป ที่โรงพยาบาล
ครับ
วังสามหมออยู่ ทราบว่าได้รับบาดเจ็บ
เบื้องต้นอาการเขาสาหัสหรือว่าปลอดภัยแล้วหรือยังครับผู้กำกับครับตอนนี้
ต้องรอความเห็นของหมอก่อนว่าสาหัส แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยครับ
ครับ
อันนั้นไปผู้ใดไปเอาหมออันนั้นไปเอาลูกสาวล่ะ
เอาลูกเคย
ลูกเขยไปเอามานั่นปะ
จ้าลูกเคยไปหา
ครับ